สวัสดีครับผมพงษ์คุยนะครับเป็นประจำทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์นะครับวันนี้วันศุกร์แล้วนะครับวันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับพรุ่งนี้ก็พักผ่อนนะครับ หลังจากที่เหนื่อยมาทั้งสัปดาห์นะครับอ่ะโอเค มาไม่พูดพร่ำทำเพลงนะวันสุดท้ายแล้ววันนี้ผมมาช้าด้วยนะครับมาแปดโมงตรงเลยนะครับเตรียมของเตรียมของอะไรนะครับมากมายอ่ะโอเค เนื้อหาที่จะคุยกันวันนี้นะครับ อ่า ผมอาจจะขึ้นในในในไลฟ์ผิดนะ แต่ถ้าถ้าใน YouTube ว่าผมขึ้นถูกนะ <laughs> นะครับก็คือ หนึ่งสามหกหกสามหนึ่งนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ศูนย์สามหกนะหนึ่งสามหกหกสามหนึ่งนะครับสำหรับในไลฟ์สดนะครับ <coughs> ผมพิมพ์ผิดนะ กดมันเลขมันใกล้กัน <laughs> นะครับอ่ะโอเค ผมขึ้นหัวว่าเป็นพร้อมทุกสถานการณ์นะครับพร้อมทุกสถานการณ์ อ่าเลขกลุ่มนะครับก็มาจากเลข คู่นะครับเมื่อวานนี้มีคำถามว่าเอ๊ะแล้วมันมาจากมันมายังไงอันไหนมีอิทธิพลมากกันถ้าเกิดว่ามันมีเลขมากขึ้นนะในรหัสมากขึ้นเนี่ยมันจะดีกว่ามีเลขรหัสเดียวหรือเปล่า ผมขอบอกอย่างนี้ว่ามี คือการอ่านเลขกลุ่มมันก็มาจากเลขคู่เลขคู่ก็มาจากมันก็มาอ่านเลขกลุ่มมันก็อ่านเลขคู่มาจากเลขเดี่ยวเลขเดี่ยวนะครับก็คืออะไรมาเจออะไร เอาภาษาเอาภาษาง่ายๆอะไรมาเจอกับอะไรนะครับส่วนเลขกลุ่มก็มาจากกลุ่มแล้วก็ตีความเป็นความหมายของเลขคู่ใช่ไหมพอเดี่ยวมาเป็นคู่พอคู่เสร็จปุ๊บก็เอาคู่เอาความหมายของคู่มาเจอกับมาเจอกันกับกลุ่มอื่น คือความหมายมันกระจายออก กระจายออก ดีหรือไม่ดีไม่รู้มันแล้วแต่คนนั้นชอบหรือไม่ชอบ สำหรับผมไม่มีคำว่าดีหรือไม่ดีหรือดีกว่า อะไรพวกนี้ไม่ไม่มี คือถ้ามันกระจายออกแล้วมันเราชอบอ่าโอเค คือทุกเลขมันมีข้อด้อยเราก็ต้องยอมรับข้อด้อยตั้งแต่เลขเดี่ยวมาแหละ ถ้ายอมรับได้ก็จบแต่ถ้ายอมรับไม่ได้ มันเราก็ไม่ชอบไงมันก็ไม่จบ มันอยู่ที่เราไม่ได้อยู่ที่เลข นะครับแต่ว่าทุกคนต้องรอก่อนว่าทุกคนต้องรู้ก่อนว่าเราเนี่ย เราเนี่ย ชอบหรือไม่ชอบตรงไหน ไม่ใช่ว่าเราชอบแล้วคนอื่นเขาจะไม่ชอบเหมือนเราอันนี้ผมมองว่ามันไม่เกี่ยว อ่าอันนี้เราถ้าเราคิดตรงนี้ได้เราจะตัดเรื่องปัญหาของเราว่าเฮ้ยเลขนี้ดีเลขนี้ไม่ดีมันไม่เกี่ยวมันไม่ดีกับเราแต่คนอื่นอาจจะดีแล้วพอคนอื่นใช้แล้วดีเราจะงงไม่ได้เพราะมันดีกับเขาไม่ได้ดีกับเรา <laughs> นึกออกใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นเราจะไปบอกว่าอยู่ดีเราไปทักว่าโอ้ยเลขนี้ไม่ดีนะครับไอ้ไอ้ทักเนี่ยผมก็ มันเราจะไม่เข้าใจไงไอ้ทักเนี่ยผมก็บอกไปแล้วว่า เจตนา นะอาจารย์ผมสอนว่าดูที่เจตนา ถ้าเจตนาไปทักเพื่อไปแบบทักให้เขาแบบจิตตกนู่นนี่นั่นอะไรไงผม เอ่อแกบอกได้เลยว่าเนี่ย ล่วงกรรมแน่นอน แต่ถ้าเจตนาไม่ใช่คือเขามาถามเองแล้วเราก็พูดตามที่เลขมันเป็นแล้วก็เออเลขเป็นแบบนี้แบบนี้แล้วเขาก็มาบอกเลยอ๋อมันเป็นแบบนี้แบบนี้เหรออะไรอย่างเงี้ย คืออันนี้เขาเข้ามาหาอันนี้เราพูดได้แต่เราแต่เราห้ามบอกแบบ เลขมันดีนะ อย่างเงี้ยอันเนี้ยไม่ไม่ผ่าน คือถ้าไปบอกว่าคือถึงแม้ว่าเขาจะมาถามแล้วเราก็ไปบอกว่าเฮ้ย มันต้องอันนี้เท่านั้นนะอันเนี้ยก็ไม่ใช่ นึกออกใช่ไหมครับอันนี้ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ในที่นี้ก็คือมันไม่ใช่ เรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็เป็นการไปไปชี้นำอยู่ดี เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาต้องเป็นคนเลือกเองอ่ะอันนี้ผมพูดเกริ่นๆให้ฟังก่อนนะครับอ่ะโอเคมาถึงเลขที่เราคุยกันวันนี้นะครับผมตั้งชื่อว่าพร้อมทุกสถานการณ์ทำไมจะไม่พร้อมล่ะ สามหกก็เก่งเป็นเลขคู่มิตรที่เด่นเรื่องของการลงมือทำเป็นคนเกี่ยวกับผู้มีพรสวรรค์อ่ะอ่าเป็นคนที่ทำอะไรหยิบจับอะไรแล้วเป็นง่ายนะครับเพราะว่าหนึ่งมีไอเดียอยู่ในหัวเยอะแยะมากมายจากเลขหกแล้วก็มีความกล้าที่จะลงมือทำจากเลขสามแต่ข้อด้อยของสามหกก็คือเขาจะเป็นคนติดประมาทนิดๆแล้วก็ ถ้าเกิดว่าเขาจะไม่เอาอะไรเขาก็ไม่เอาเลยคือถ้าเขาไม่หยิบอะไรเขาก็ไม่หยิบเลย เพราะเลขหกมีด้านด้อยของการที่เป็นตัวเองสูงไง นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกนะครับแต่คราวนี้พอมันเจอกันหนึ่งสามปุ๊บ ผมถึงมองว่าอ่านอกจากมีความรู้ความสามารถเต็มเปี่ยมแล้วยังมีความ กล้าบุกกล้าลุยกล้าทะลุทะลวงเออจะเรียกอย่างนี้ดีกว่าถ้าถ้ามองในมุมดีนะครับเป็นนักสู้ ตัวจริงอ่ะเป็นนักสู้ตัวจริงเลยนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่เลยแหละ ผมเขียนในเพจนะครับ มีความทะเยอทะยานในการจะพัฒนาตนเองอยู่เสมอนะครับแต่ก็มีข้อด้อยตรงเป็นคนที่ผงผางตรงไปตรงมาใจร้อนวู่วามนะครับแล้วก็ คือถ้าไปทางไม่ดีอ่ะ มันก็หมายถึงมีมันจะมีเหตุให้ปะทะนู่นนี่นั่นกับคนอื่นเยอะแยะมากมายแต่ถ้าไปทางที่ดีคือมีความกล้าหาญชาญชัยอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเลขกลุ่มนี้คือเด่น เรื่องของการทำงาน ทำอะไรก็ได้ครับไม่เคยทำ ก็ทำได้เคยเจอครั้งแรกก็ทำได้ <laughs> คือทำได้แต่ไม่ได้ว่าดีแบบ perfect นะแต่ถ้าได้ทำซ้ำๆๆๆเขาจะ perfect มากแต่ถ้า เจออะไรที่ไม่เคยมาก่อนหรือเจอเส้นทางที่ไม่เคยไปเขาก็ยังสามารถคลำทางพอไปได้ในรอบแรกแต่พอไปรอบที่สองเขาสามารถรู้เลยว่าเออโอเค เป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดในการของ ฝึกปฏิบัตินะเป็นคนทำฝึกปฏิบัติที่ดีเพราะฉะนั้นถ้ามีลูกน้องสไตล์นี้ผมมองว่าก็โอเคนะ ไม่ต้องสอนยากคือสอนรอบแรกมันเป็นเลยแต่ถ้าทำรอบที่สองก็มันก็สอนคนอื่นได้อีก เออผมว่าคนคนนี้ถ้าพูดถึงเรื่องการทำงานผมให้เต็มสิบเลยสิบเต็มสิบเลยนะครับแต่ก็แน่นอนมันมีเรื่องของข้อได้เรื่องอื่นเช่นติดประมาททำนู่นเอาแต่ใจตัวเองอะไรพวกเนี้ยนะครับมันก็มีอย่างที่อย่างที่เรารู้ๆกันอยู่เลขสิบสามนะครับ ส่วนสามหกก็เอาแต่ใจนะครับ อ่ะเอานี่มาดูบุคลิกภายนอกเรื่องต่อไปบุคลิกภายนอกเป็นเป็นคนที่ค่อนข้างจะ ผมชอบในเชิงของ ความมาดมั่นอ่ะมีความมั่นใจแต่งตัวอะไรก็ได้แต่แต่ดูแบบดูพร้อมอ่ะดูมั่นใจว่าจะต้องทำยังไงว่าจะต้องแต่งอะไร บางทีมันก็ออกแนวเด่นๆบางทีก็ออกแนวถ้าเกิดเป็นแนว บ้องบ้องบ้าบ้าบวมบวมก็จะเป็นแนวนั้นที่เขาเห็นเนี่ยเออคือมัน มันมีความ มันมีความชัดในตัวเองแต่ว่าเป็นเอกลักษณ์ไหม ก็น่าจะอย่างนั้นก็ได้นะครับจะบอกว่าอย่างนั้นก็ได้ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นการลักษณะของบุคลิกแบบที่แบบเป็นเป็นเป็นที่เราเห็นจะเป็นคนสนุกสนานเฮฮาเอะอะมาทึ่งอะไรพวกเนี้ยนะครับจะเป็นแบบนั้น คือพร้อมที่จะสนุกอ่ะพร้อมที่จะยิ้มพร้อมที่จะเป็นตัวเองเออลักษณะจะเป็นประมาณนั้นนะครับ ส่วนเรื่องของการตัดสินใจนะครับเรื่องของการตัดสินใจจะเป็นลักษณะของคนที่ ตัดสินใจอะไร ถ้าเป็นหกสามหนึ่งผมมองว่าเด็ดขาดนะเด็ดขาดชัดเจนแล้วก็เอาไปนำเสนอได้ดี นะครับแต่ว่าถ้าเป็นหนึ่งสามหกผมมองว่าเขาเป็นคนที่มีข้อเด่นคือมีคนจินตนาการสูง นะครับจินตนาการสูงแล้วก็มีความเป็นตัวเองสูง แต่ว่าเวลาที่จะเอางานไปนำเสนอเนี่ยมันจะมีความชัดเจนเป็นแนวทางที่อ่ะไม่ว่าจะคิดมายังไงก็ตาม ความคิดที่ตกผลึกนั้นจะกลายเป็นหนึ่งเดียวได้ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเป็นหนึ่งสามหกก็จะแบบไอ้แต่ถ้าเป็นหกสามหนึ่งก็คือ แนวทางมีอยู่แนวทางเดียวนี่แหละ คือเด็ดขาดเลยจะเอาแบบเนี้ย แต่คือสามารถทำให้คนอื่นเอาไปทำแบบเหมือนเหมือนเราซื้อรถสักคันหนึ่งแล้วให้คนอื่นเอาไปแต่ง แต่รถก็คือรถเราอะไรเงี้ยก็คือรถที่มาดีไซน์แรกมาจากเราอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ลองพิจารณาดูนะครับส่วนเรื่องต่อไปเรื่องของการเงินนะพูดการเงินก่อน เป็นคนที่หาเงินเก่งมากนะครับไม่กลัวที่จะ คือไม่ย่อท้อต่อการหาเงิน <laughs> เอาง่ายๆถ้าเรามองในมุมนี้นะคือเป็นคนที่หาเงินเก่งมากๆมีช่องทางหลากหลายแล้วก็อะไรที่ พอเสี่ยงได้ก็เสี่ยงอะนะครับแล้วก็ ถ้าเป็นงานประจำ เขาเป็นคนที่ขยันทำงานเนี่ยพอขยันทำงานปุ๊บรายได้มันก็ต้องมาตรงนั้นใช่ไหมแต่ข้อด้อยหนึ่งก็คือเขาไม่ได้เป็นคนเด่นเรื่องของการเก็บเงิน นะครับเพราะฉะนั้นคือหามาก็ใช้ไปหามาก็ใช้ไป แต่ก็ไม่ถึงกับขั้นสุรุ่ยสุร่ายขนาดนั้นนะครับเป็นคนที่จริงจังอยู่จริงจังอยู่ว่าจะต้องใช้อะไรประมาณนี้ ครับก็ กลางๆด้วยละกันนะครับกลางๆด้วยละกัน อ่ะโอเค เรื่องต่อไปเรื่องของความรักผมมองว่าเขาเป็นคนรักจริงใจและมีเสน่ห์ดึงดูดที่ค่อนข้างแรงนะครับค่อนข้างแรงแรงเลย <laughs> ประมาณนี้นะครับผมว่า เอ่อ ถ้าถ้าเอาแบบว่า กูรักมึงข้ารักเองเนี่ยแน่นอนคุณได้ตรงนี้แน่นอนถ้าจะเอาแบบจ้าจ้าจ๋าจ๋านี่อาจจะมีบ้างแต่ไม่เยอะแต่ก็ดึงดูดได้ดี ความรักผมเลยมองว่า ถ้าจะด้อยก็น่าจะด้อยตรงที่ว่าเขาบางคนไม่ชอบคนพูดตรงๆอะเนาะพูดแรงๆอะไรเงี้ยเออเขาอาจจะมีตรงนั้นอยู่บ้างแต่ว่าถ้าคนชอบแบบจริงใจอะไรเงี้ยเออผมว่าก็โอเคนะครับอ่านี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเช่นไรไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนคนเลขกลุ่มนี้ก็สามารถพร้อม ไม่ว่าจะ บุคลิกภายนอกวิธีการทำงานนะฮะการตัดสินใจ หรืออ่าเขาเรียกว่าอะไร ความรักการหาเงินนี่เขาพร้อมทุกอย่าง แต่แน่นอนมันจะมีข้อด้อยมากมายคือมันจะเหนื่อยบ้างมันจะ มันจะแบบ ลุยไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เลขที่แบบว่าชิวๆนะครับมันเป็นเลขที่ค่อนข้างจะจริงจังอยู่พอสมควรอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับเสาร์อาทิตย์นี้ก็พักผ่อนกันนะเดี๋ยวเจอกลับมาเจอกันวันจันทร์นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ